สวัสดีครับ วันนี้มาให้ดูนะครับ หม้อแปลง switching นะครับตัวนี้ปรับโวลต์นะครับ ปรับโวลต์ได้ ตัวนี้เอาไปยิงเซลล์นะครับ ตัวนี้จะเป็นหม้อแปลง ห้าโวลต์นะ นะครับเป็นห้าโวลต์นะครับ ก็จะเป็นหม้อแปลง switching แบบ มาธรรมดาก่อน นะครับ แล้วก็มาใส่วัดโวลต์นะครับ ใส่ตัวปรับนะครับ แล้วก็ เปลี่ยน C เพิ่มกระแสภายในนะครับ เรามาดูโวลต์กัน นะครับ ก็มาดูปรับโวลต์กันนะครับก็จะเป็น on switch นะครับ ก็ ต่ำสุดนะครับ ต่ำสุดนะครับ ต่ำสุดก็จะได้ สองจุดแปด โวลต์นะครับ สองจุดแปด โวลต์ก็ปรับสูงสุดได้นะครับปรับไปเรื่อยๆนะครับสามโวลต์นะครับ สามโวลต์สี่โวลต์ ก็จะถึง หกจุดเจ็ดนะครับ หกจุดเจ็ด โวลต์นะครับ พวกนี้ไปชาร์จพวกแบตลิเธียม แบตสามโวลต์ได้นะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้สเปคห้าสิบแอมป์นะครับ ห้าสิบแอมป์ ไม่ชัดนะครับห้าสิบแอมป์ นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ กล้องไม่ชัด ก็คือเหมาะสำหรับที่เราจะเอาไปยิงเซลล์ก็ได้นะครับก็คือไปชาร์จตรงนะครับ ชาร์จตรงแบบ อ่าสอง สอง จุดแปด สองจุดเจ็ด โวลต์นะครับ หรือห้าโวลต์นะครับก็ปรับได้ สูงสุดก็อยู่ที่ หกจุดเจ็ด โวลต์นะครับ ถ้าเป็นรุ่นของนะครับ รุ่นของ สี่โวลต์ถึง ยี่สิบ โวลต์ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ปรับเหมือนกันนะครับ ปรับเหมือนกัน คือลดโวลต์ต่ำสุดได้ที่ สามโวลต์กว่าถึง สี่ โวลต์ สูงสุดก็อยู่ที่ สิบเก้าถึง ยี่สิบ โวลต์นะครับ ตัวนั้นก็อยู่ที่ สี่สิบ แอมป์ นะครับ มี สี่สิบ แอมป์ ห้าสิบ แอมป์ครับ สี่สิบ แอมป์ ห้าสิบ แอมป์ หกสิบ แอมป์นะครับ ถ้าโดดไป หนึ่งร้อย แอมป์ก็อีกราคาหนึ่งนะครับ ตัวนี้โดยประมาณเนาะ ให้ดูประมาณนี้ก่อน ถ้าสนใจก็ ทักแชทไลน์เข้ามานะครับ ตามเบอร์โทรนะครับ